แบบนี้หรอเออต้องไงต่อจะเอาอะไรบ่าที่ไหนตลาดนี่ไงเอา <c oughs> เอาแมสเด็กอะห้าบาทอ่ะตรงไหนอ่าร้านร้านตรงข้ามเธอเลยอะตรงพอสมมติร้านที่ที่หันหลังให้เธอชนกันอะ อ๋อที่เป็นสีสีใช่ป่ะอ่าไม่ไม่เอาสีสีนั้นนะอันนั้นอันนั้นร้านนั้นเดือดกันไปใช่ไหมแต่อันเนี้ยร้านที่ตรงข้ามกับร้านที่หันหลังให้เธอเลยอ่ะันนี้ป่ะใช่เอาแว็บเด็ดขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอ่านะมันจะมีแว็เดตสีดำใช่สีดำเอาสีดำสีดำเอาสีดำซองหนึ่งแล้วอะไรอีกแล้วก็เอา 有。<No. S 2> no.